เพนนีมาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้า วันนี้เพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองนะคะ แต่งผ้าลูกไม้เนื้อไนลอนนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนยาวนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนจะเป็นผ้าลูกไม้อะค่ะ ทรงไม่แคบนะคะ นี่นะคะ จะมีการ ตัดต่อแต่งระบายเป็น ช่วงๆอะค่ะ ปลายแขนสม็อกนะคะ คุณลูกค้า ปลายแขนสม็อก มีกระดุมหน้าปลดได้จริง ประมาณนี้นะคะ ทรงคอกลมค่ะ คุณลูกค้า ด้านบนนี่เป็นผ้าลูกไม้นะคะ ด้านล่างนี่เป็นผ้าชีฟองนะคะ คุณลูกค้า ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ผ้าชีฟองค่ะ ตรงแขนเป็นผ้าลูกไม้สวยหรูค่ะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ S อก 36 นะคะ ไซส์ปกติเลยค่ะ คุณลูกค้า ความยาวอยู่ประมาณ 22 ครึ่งนะคะ สะโพก อยู่ที่ 40 ค่ะ ความยาวนะคะ 22 ครึ่ง คุณลูกค้าจะนำมา match ใส่คู่กางเกงกระโปรงใส่ไปด้านใน ใส่ไปงาน สุภาพเรียบร้อยดีค่ะ คุณลูกค้าใส่ออกงานได้นะคะ คุณลูกค้า สีที่เพนนีใส่คือสีดำนะ รหัส 69146 นะคะ คุณลูกค้าทำมา4สีค่ะ สีที่เพนนีใส่สีดำนะคะ สีขาวค่ะ สีขาวที่โชว์อยู่นี่จะเป็นไซส์ M นะคะ คุณลูกค้า ไซส์ M นะคะ สีขาวไซส์ M นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ สีขาวไซส์ M ค่ะ สีส้มค่ะ คุณลูกค้า สีส้มนะคะ สีส้มเป็นไซส์ L นะคะ คุณลูกค้า ไซส์ L อก 40 นะคะ คุณลูกค้า ข้อดีของผ้าชีฟองนะคะ ซักง่ายดูแลง่ายอะค่ะ คุณลูกค้าแห้งไวด้วยค่ะ ระบายอากาศได้ดีค่ะ สีเทานะคะ คุณลูกค้า สีเทาไซส์ XL ค่ะ คุณลูกค้า ไซส์เริ่มไม่ครบแล้วนะคะ คุณลูกค้า แจ้ง detail นะคะ นี่นะคะ ทรงคอแต่งผ้าลูกไม้โดยรอบนะคะ กระดุมปลดได้จริง 5 เม็ดนะคะ ตรงนี้ก็ทำเป็นจอสี่เหลี่ยมเป็นผ้าลูกไม้นะคะ สวยค่ะ แล้วก็เป็นผ้าชีฟองอะค่ะ ผ้าชีฟองเนื้อทรายนิดๆนะคะ ไม่บางจนเกินไปค่ะ แล้วเราก็มีซับในให้นะคะ คุณลูกค้า ใส่ออกงานได้เลยค่ะ ใส่ออกงานใส่ทำบุญได้ค่ะ นี่นะคะ ทรงแขนนะคะ ช่วงตรงนี้ยืดได้นะคะ คุณลูกค้ายืดได้นะคะ มีทั้งหมด4สีนะคะ สีดำ สีขาว สีส้ม และสีเทานะคะ ตอนนี้ไซส์เริ่มไม่ครบนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เพนนียินดีบริการค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ บันทึกโพสต์ แชร์โพสต์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ